วัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำแอปหาเงินเนาะนะคะ ก่อนที่ทุกคนนะคะจะเข้าไปรับชมคลิปเนาะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแอปหาเงินฟรีต่อๆไปเนาะนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเอ็มจะมาบอกเป็นแอปลงทุนเนาะนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะมีแอปก็จะมี วี พี ศูนย์นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขาปรับเปลี่ยนแล้วเนาะ ปรับเปลี่ยนเป็นได้เฉพาะการลงทุนเท่านั้นนะคะ สายฟรีก็คือสายฟรีเล่นไม่ได้แล้วเนาะนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบให้บอกให้ทุกคนไปลงทุนเนาะ แค่แค่อยากมาบอกว่ามีแอปมาใหม่นะคะ หาเงินได้นะคะ ด้วยด้วยการลงทุนเนาะนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปเอ็มนะคะ ก็จะมีรหัสอ้างอิงนะคะโผล่ขึ้นมาเนาะนะคะ ถ้าทุกคนคลิกใต้ล่างคลิปเอ็มนะคะ รหัสอ้างอิงก็คือรหัสเชิญก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยเนาะนะคะ แล้วก็นะคะให้ทุกคนใส่เป็นชื่อเล่นของทุกคนเนาะนะคะ ชื่อเล่นของเราเนาะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้ใส่เป็นเบอร์จริงนะคะ เพื่อที่เราจะได้รับนะคะ เอส เอ็ม เอส เนาะจากข้อความนะคะ เพื่อที่แบบเราจะมากรอกรหัสตรงนี้เนาะนะคะ พอเราใส่เบอร์เราเสร็จนะคะ ให้เรานะคะกดรับรหัสยืนยันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการตั้งรหัส รหัส รหัสผ่านเข้าล็อกอินเนาะนะคะ แนะนำนะคะ ให้จดใส่สมุดนะคะ กันลืมเนาะ จะเป็นภาษาอังกฤษตัวเลขนะก็ได้นะคะ ปนกันไปเนาะนะคะ วันนี้ก็ขออภัยนะคะ ที่พูดไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าเอ็มเจ็บคอนะคะ เพิ่งจะหายดีเนาะนะคะ ก็คือยังไม่อยากให้ทุกคนพลาดคลิปหาเงินเนาะ ก็เลยต้องรีบมารีวิวทุกคนดูนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็เป็นภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ให้เรากรอกเข้ามาตรงที่ด้านล่างเลยนะคะ เราจะถึงการทำการสมัครได้เนาะนะคะ แต่เอ็มมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ เอ็มขออนุญาตเข้าบัญชีเอ็มสักครู่เนาะนะคะพอใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะ สายฟรีนะคะ วี ไอ พี ศูนย์ จะสามารถทำภารกิจได้เนาะนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเขาเปิดตัวมาใหม่นะคะ ก็ ก็คือเปิดได้วันเดียวมานะคะ เขาก็อัปเดตเป็น เป็นเติมเอานะคะ เพราะว่ามันน่าจะใช้ได้แค่สามวันเนาะ วี ไอ พี ศูนย์ เนาะนะคะ มันก็เลยอาจจะหมดไปนะคะก็คือแอปตัวนี้นะคะ ก็เป็นแอปมาใหม่นะคะ แต่จะเป็นแอปที่เน้นนะ เน้นเป็นการ เป็นการลงทุนซะมากกว่านะคะ ก็เลยจาก ก็คือทุกการลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงเนาะเราต้องยอมรับจุดจุดนี้ให้ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนนะคะให้ทุกคนพิจารณาเอาเนาะนะคะ เอ็มแค่มาบอกคร่าวๆนะว่ามีแอปหาเงินมาใหม่นะคะ สายฟรีก็ปิดตัวลงแล้วเนาะก็คือเป็นการลงทุนนะคะ ก็คือเป็นให้ทุกคนดูนะคะว่าเราสามารถหาเงินได้นะคะ จากแอปตัวนี้เนาะนะคะ ก็เป็นแอปมาใหม่ด้วยอะไรเนี่ยค่ะ ถ้าใครยอมรับในจุดจุดนี้ได้ก็ลงทุนได้นะคะ มันก็เสี่ยงที่จะบินน้อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาใหม่เนาะนะคะ อย่างแอปอื่นๆที่เขาบินไปก็อาจจะเปิดตัวมานานแล้วนะคะ แต่ตัวนี้เอ็มมาบอกคร่าวๆว่าลงทุนได้นะคะ เพราะว่าเพิ่งมาใหม่เนาะนะคะสายฟรีก็ทำได้ไม่กี่วันนะก็จะประมาณสามวันนะคะ เพราะมันหมดสายฟรีแล้วเนาะนะคะ ก็จะเป็นการลงทุนเอานะคะ ช่องของเอ็มนะคะ ก็จะมีทั้งเว็บลงทุนนะคะ ที่จะมารีวิวให้ทุกคนดูเนาะแล้วก็จะเป็นแอปหาเงินฟรีนะคะ จะอยู่ด้วยกันเนาะนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่สับสนนะว่าเอ็มทำเกี่ยวกับอะไรเนาะนะคะ แต่ที่เน้นๆก็คือจะเป็นแอปหาเงินฟรีซะมากกว่านะคะ แต่ที่มารีวิวแอปลงทุนก็เพราะว่ามันเป็นแอปมาใหม่เผื่อใครอยากจะลงทุนอะไรอย่างนี้นะคะ เอ็มไม่ได้มีผลได้ผลเสียอะไรกับเขาเนาะนะคะ เอ็มแค่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะว่า ให้ทุกคนได้ดูนะคะว่ามันลงทุนได้นะคะ แอปมาใหม่เนาะนะคะ แต่สำหรับตัวเอ็มนะคะ ถามว่าถ้าเป็นเอ็มเอ็มจะลงทุนไหม เอ็มจะไม่ลงทุนนะคะ เพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะนะคะ ก็แค่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า เราต้องยอมรับจุดๆนี้ให้ได้นะคะ แต่สำหรับเอ็มเอ็มจะไม่ลงทุนเนาะเอ็มจะแนะนำให้ทุกคนเล่นเป็นแอปหาเงินฟรีซะมากกว่านะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ได้เดือดร้อนทุกคนเนาะแต่ถ้าใครมีเงินอยู่แล้วนะคะ มีเงินค่าขนมอยู่แล้วนะคะ พร้อมที่จะยอมรับผลเสี่ยงของมันได้นะคะ ทุกคนก็เล่นได้เลยนะคะ ก็คือค่าตอบแทนก็ได้เยอะนะคะ ค่าเราลงทุนเนาะนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ว่าจะค้าขายทำอะไรนะคะ ก็มีความเสี่ยงหมดเนาะนะคะ เราต้องยอมรับจุดจุดนี้ให้ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนนะคะ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี หนึ่งนะคะจะรับได้นะคะ สิบสามบาท สิบสามบาทนะขอโทษนะคะ สิบสามบาทเลยนะคะ เดี๋ยวจะขอเข้าไปที่ วี ไอ พี ให้ดูเนาะนะคะ อันนี้จะเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะคะ ก็คือจะสามารถรับได้นะคะ สาม สามงานนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนไปดูราคาก็คืองานละ สิบสาม บาทนะคะ สิบสาม บาทก็ให้ทุกคนบอกลบคูณหารเอาเนาะนะคะสำหรับ วี ไอ พี นะคะ ส่วน วี ไอ พี สอง นะคะ วี ไอ พี สอง จะได้ สิบแปด บาทเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สิบแปด บาทนะคะ ต่อก็เป็นสามงานนะคะ สิบแปด บาทต่อวันเนาะนะคะ อันนี้นะคะเป็น วี ไอ พี สาม นะคะ วี ไอ พี สาม ก็จะได้เยอะขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสาม บาทเนาะนะคะ ก็จะได้ ก็คือได้หลายงานอยู่นะคะ ก็คือ วี ไอ พี สาม ก็ได้เยอะนะคะทุกคน แต่ทุกคนก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะ ทุกคนต้องมีตังค์จริงๆเนาะถึงจะลงทุนเนาะนะคะเพียงแค่มาบอกคร่าวๆนะคะ ทุกคนดูเนาะวิธีเติมเงินนะคะของ วี ไอ พี นะคะ ทุกคนคลิกเข้ามาที่คำว่าเติมเงินเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการจ่ายนะคะ แบบประเภทการจ่ายเนาะนะคะ ก็จะมีโอนเงินผ่านบัตรธนาคารนะคะ ผ่านโค้ดนะคะ ทุกคนก็สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะคะ เชิญเพื่อนเพื่อเพื่อที่เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเนาะนะคะ ก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ คือวิธีเติมนะคะ ราคาของ วี ไอ พี เนาะนะคะ ราคาของ วี ไอ พี หนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ ส่วนราคาของ วี ไอ พี สอง นะคะ ก็จะอยู่ในราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็คือแต่ละ วี ไอ พี นะคะ ค่าราคาสูงขึ้นไปนะคะ ภารกิจก็จะยิ่งเยอะนะคะ เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะส่วน วี ไอ พี สาม นะคะ ก็ แปดพัน บาทนะคะ ทุกคน วี ไอ พี สาม นี่คือภารกิจจะเยอะกว่าเพื่อนเลยเนาะนะคะ เหมือนที่เข้าพาไปดูนะคะ หน้าแรกนี่นะคะ ก็จะภารกิจก็จะเยอะกว่าเพื่อนนะคะ วี ไอ พี สาม ตอนนี้นะคะนี่ เราก็จะได้ครั้งละ ยี่สิบสาม นะคะ บาทต่องานเนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนไปบวกลบคูณหารเอาเนาะนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ แอปหาเงินนะคะ สายฟรีนะคะ คร่าวๆเนาะนะคะแล้วแต่ทุกคนนะคะ ทุกคนพิจารณาเอานะคะ ว่าจะลงทุนดีไหมนะคะ หรือจะแบบคิดก่อนนะคะ หรือทุกคนชอบสายทำงานสายฟรี ถ้าชอบทำงานสายฟรีก็รอติดตามคลิปต่อไปของเอ็มเลยเนาะ เพราะว่าเอ็มจะมาลงแอปหาเงินฟรีด้วยเนาะ แล้วก็แอปลงทุนด้วยนะคะ ลงด้วยกันเนาะนะคะ เพราะที่แต่ละคนนะคะ ลูกค้าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะว่า บางคนก็ชอบลงทุนนะคะ บางคนก็ชอบสายฟรีเนาะนะคะ ก็เราก็ทำเพื่อส่วนรวมเนาะนะคะ เราจะได้แบบไปกันได้เนาะนะคะ ส่วนวิธีถอนเงินนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่าฉันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีเมนูถอนเงินให้นะคะ เราคลิกเข้าไปที่คำว่าถอนเงินนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือให้เราใส่จำนวนเงินที่เราต้องถอนเนาะนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นวิธีการถอนเงินนะคะ ส่วนบัตรนะคะ ก็จะเป็นบัตรธนาคารเนาะนะคะ ก็มีธนาคารให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับแอปลงทุนเนาะนะคะ ถ้าทุกคนนะคะมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเอ็มได้เลยนะคะ แต่ย้ำนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะนะคะ ใช้วิจารณาในการรับชมด้วยเนาะนะคะ แต่ถ้าเราจะไม่จะไม่เล่น แอปลงทุนก็ไม่เป็นไรนะคะ เอ็มแค่มารีวิวให้ดูนะว่ามีแอปลงทุนมาใหม่ล่าสุดเนาะนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สายฟรีก็รอติดตามคลิปต่อไปของเอ็มเลยนะคะ ก็จะเป็นแอปหาเงินฟรีนะคะนะคะ ช่องของเอ็มก็จะเน้นแอปหาเงินฟรีซะมากกว่านะคะนะก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกค่ะทุกคนที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ อาจจะพูด ติดๆขัดๆบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เพิ่งจะหายจากการเจ็บคอเนาะนะคะ ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ พอดีมีแอปมาใหม่ก็เลยอยากจะรีบมารีวิวทุกคนดูเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปหาเงินฟรีของเอ็มนะคะ ต่อต่อไปเนาะนะคะ เอ็มจะได้มีกำลังใจในการทำนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันเนาะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ บาย